ฮัลโหลค่ะ
ค่ะทำธุรกิจเหรือเงินเดือนคะ
สวัสดีครับ ผมมือยาว
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
อ๋อเบอร์ตัวนี้เป็นภาพลูกชายค่ะอายุ19 ปีเป็นมือของลูกชายค่ะขออนุญาต ดูมือของลูกชายค่ะ
ค่ะดูมือขวาก่อน
อ๋อ
ค่ะ
ลูกชายอยู่ด้วยไหมครับ
ลูกชายไม่ได้อยู่ด้วยค่ะตอน
อ๋อ
โอเคค่ะมือขวาค่ะขยาย
นี้ ค่ะ
จะถามว่าไงคะ
ค่ะอยากถามว่าเขาช่วงนี้เขาจะไปเรียนค่ะเขาอายุ19 ปีไม่ทราบว่าเขาจะเรียน ด้านไหนดีคะเขาชอบดนตรีแต่พ่ออยากให้ไปเรียนนิติศาสตร์นะคะ
เขาได้เกรดเท่าไหร่คะพี่มองว่าเกรดไม่เท่าไหร่นี่
ค่ะเกรดเขาก็สามจุดไม่เกิน3.3ค่ะนี่แหละ
อืม
ไม่เกิน 3.3โรงเรียนอะไรคะโรงเรียนดังไหม
3.1 โรงเรียนโพไซโรงเรียนในอำเภอค่ะโรงเรียนโพไซพิทยาคารจังหวัดอุบลค่ะอำเภอ
อืม อืม
อืม
โรงเรียนประจำอำเภอค่ะ
จะไปสอบอะไรคะเนี่ย
อืม
เขาชอบดนตรีเขาไปดนตรีแล้วค่ะหมายถึงว่าเขาเปิดเทอมนี้ก็จะไปเรียนปีหนึ่งค่ะ สถาบันราชภัฏค่ะ
อืม อืมอืม
อ๋อจะไปเรียนปีหนึ่งขยายอีกได้ไหมไม่มีเส้นเลย
ค่ะ ปีหนึ่ง วิชาเอกดนตรีค่ะ
เป็นคนเส้นน้อยมากเลยฮะเนาะ
ค่ะ
ขึ้นไปหน่อยไหม
เขาไม่ทราบว่าเขาจะเรียนเป็นตา <laughs> เรียนได้ไหมคะ ค่ะ
ที่เขาได้3 กว่าเพราะเป็นโรงเรียนที่ ขอโทษนะไม่ใช่โรงเรียนดังมากมายใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะโรงเรียน
อืม
บ้านนอกนี่แหละค่ะอำเภอโพไซค่ะ
อืมอืมอืม ในลายมือเขาเรียบมากเลย นะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่นี้ดนตรีอ่ะ
อืม
ขึ้นไปอีกหน่อย
ค่ะ
ขึ้นไป
อืม
โอเค มือนี้ไม่ได้เขาคิดไปเรียนดนตรีแล้วเหรอ
ค่ะเขาคิดไปเรียนดนตรีเขาอยากไปเรียนดนตรีแต่ว่า ค่ะนี่แหละที่เขาอยากไปเขาไปสอบแล้วค่ะเขาสอบได้แล้วค่ะ
อืม
การแข่งขันไม่สูงใช่ไหมฮะ
ค่ะเขาไปในรอบส่งพอร์ตรอบโควต้าอะไรนี่แหละค่ะอาจารย์
อืม ไปที่โควต้า
ค่ะ
อืม
นะคะถ้าเข้ากรุงเทพไม่ติดอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวดู นิ้วด้วยทั้งหมด
ค่ะ
อ๋อมือเล่นดนตรี
มือเขาศิลปะอยู่แล้ว
ใช่มือเล่นดนตรีอ่า
อืม
แต่ว่าศิลปะเขาเรียนเขาอันนั้นได้ดีอยู่ค่ะหมายถึงว่า
อ่า
อืม
ด้านนี้
อืมอืม
คือมือเขายาว
ใช่ใช่ใช่
นะคะมือยาวเด็กคนนี้เนี่ยถ้าจะมาทำงานหนักๆแบบลุย
ค่ะ
อืมอืม
เข้าไร่เข้าสวนหรือทำอะไรที่ลุยๆอ่ะไม่เอาหรอกมือชอบความสบาย
ใช่ใช่
มือเขานิ้วเรียวแต่เส้นสมองเขาไม่ตกเนินจันทร์นะ
ค่ะ
อืม
เส้นสมองเขาออกคานสูง
อืม
อืม
นะคะเดี๋ยวมาดูมือซ้ายค่ะ เดี๋ยวมาดูมือซ้าย
อืม
ค่ะ
ขยายหน่อย
เขาเล่นดนตรีอะไรฮะปกติ
เขาปกติเขาก็เล่นดนตรีทั่วไปเขาอยากแต่ว่าเขาชอบด้านกีตาร์นะคะเขาบอก
กีตาร์
ดนตรีสากลนะคะ
อืม อืมอืมเข้าใจอ๋อมือเขายาวมือขวานี่ไม่ตกไม่ตกเรือนจันทร์แต่มือซ้ายตก
อืมอืม อื
เขาเป็น
ลาย
ม
คนชอบฝัน
มือ
อืม
ชอบมีไอเดีย นะคะชอบฝันชอบมีไอเดีย
อืม
อืม
ก็ปล่อยเขาชอบคนนั้นก็ปล่อยเขาไป นะคะ
อืม
ให้เขาชอบทางนั้นก็ปล่อยเขาไป ให้เขาไปทางนั้นค่ะนะให้มีวิชาชีพติดตัว
อืม อืม
อืมอืม
นะคะไม่ต้องไปในแนววิชาชีพนะคะ
ค่ะ
ก็ไปได้ค่ะเขาชอบตรงนั้น
อืม
อาจารย์ ค่ะค่ะอาจารย์คะถ้าสมมติว่าเขาไปสอบนี่ถ้าเขาเรียนจบเขาจะไปสอบด้านเป็นครูสายดนตรี
อืม
นี้จะได้ไหมคะหรือว่าแต่ว่าใจเขานะเขาบอกว่าเขาอยากแต่งเพลงนะคะอาจารย์
อืม
ได้ค่ะก็ไปที่เขาแต่งเพลงก็ได้เขาจะทำงานด้วยก็ได้แต่การไปสอบแข่งขันเนี่ยกลัวเขาจะยากนะ
ค่ะ
อืม
ถ้าไปสอบแข่งขันน่ะเป็นข้าราชการใช่ไหมฮะ
เขาคิดว่าค่ะเป็นข้าราชการแต่ใจเขาจริงๆหลักๆเขาอยากเป็นนักแต่งเพลงค่ะ
อืม
ก็เป็นนักแต่งเพลงได้นะคะเขาเป็นนักแต่ง
อืม
อืม
เพลงได้แต่การไปสอบเข้าราชการดูมือขวาค่ะเส้นการแข่งขันไม่สวย
อืม อ๋อค่ะ
นะคะมือขวาขยายเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
นะไม่เส้นมือขวาไม่สวยเขาจะเรียบเรียบเขาไม่ค่อยคิดอะไรมากนะ
อืม
ค่ะ
คนนี้เขาจะไปของเขาเรื่อยๆ นะคะ
ตอนนี้เขา19 ปีค่ะอายุ 19 ปี
ค่ะค่ะค่ะ
เขาเป็นคน
คนนี้
แต่
เขาเป็นคนคิดอะไรเยอะไหมฮะ
ไม่เยอะ ไม่คิดอะไรมาก
ค่ะ ค่ะ
คน
ใช่ไหม
แต่มือเขาแข็ง
นี้เส้นสมองมือซ้ายตกเนินจันทร์เป็นคนชอบฝัน
เออ
อืม
จินตนาการฝ่ามือก็ยาว เขาจะไปในลักษณะของคนที่ชอบไปทางความฝัน
อืม
นะคะในมือซ้ายแต่ว่าถ้าไปเนี่ยเขาต้องไปทางด้านแนวส่วนตัวของเขาเพราะว่าถ้า
อืม
เนี่ย
ไปสอบข้าราชการมองเห็น
อืม
คือมองไม่เห็นจุดอายุของการแข่งขันเลย
ครับ
เมื่อจบแล้วก็ยังไม่เห็น
อืมค่ะ
นะคะฉะนั้น
ค่ะ
เขาอาจจะทำเป็นฟรีแลนซ์ของเขาก็ได้นะคะไม่แน่
เออ
อืม
นะคะ
ลองให้เขาแต่งเพลงมาเยอะแต่งเพลงมาฝากพี่พัชนีก็ยิ่งดี
ไม่ต้อง
นะ
ค่ะ
คือให้
นี่ยังหาเพลงร้องอยู่เลย
คนคนนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ฮะ
ในเมื่อจริงๆแล้วพอเรียนตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
พยายามไปใกล้ชิดกับคนที่เก่งๆในเรื่องแต่งเพลง
อืมอืม
นะคะ
อืมค่ะ
แต่นี้การเรียนตรงนี้เนี่ยเรียนเฉพาะดนตรีหรือเปล่าคะ หรือเรียนอย่างอื่นด้วย
ตอนที่อยู่มัธยมเหรอคะ
ตอนเนี้ยไม่ฮะที่จะเข้ามหาลัยเนี่ย
อ่า ตอนที่อยู่มัธยมนะเขาชอบวิชาที่เขาชอบเก่งเด่นๆก็คือพวก ศิลปะพวกเกี่ยวกับโรงงานเกี่ยวกับ
โรงงานอะไรคะ
ที่เขาเรียนส่วนมาก ในสายคณิตศาสตร์นะเขาก็จะคะแนนดีกว่าแต่ว่าทางสายวิทยาศาสตร์ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ
เขาไปทางศิลปะค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่นี้
ศิลป
ตอนเนี้ย 19เนี่ยที่ไปสอบโควต้าเข้ามหาลัยได้เนี่ยเรียนเพื่อเป็นอะไรคะเรียนเพื่อมาเป็นอะไร
ค่ะ เขาเรียนดนตรีเพื่อเขาคิดว่าเขาอยากเป็นนักแต่งเพลง
อ่ะก็ถูกต้อง
อันนั้น
อืม
ตรงนี้เขาสอนเฉพาะแต่งเพลงอย่างเดียวเปล่าหรือต้องเรียนวิชาอื่นด้วยตั้ง4
เรียน
ปี
วิชาอื่นทุกวิชาค่ะแต่ว่าเน้นเกี่ยวกับคือสายดนตรีดนตรีสากลอะไรพวกนี้ที่วิชาเอกดนตรีทั่วไปนะคะแต่ว่าเขา
อืม
อ่า
ชอบดนตรีสากล
ก็เรียนไปทางดนตรีเลย
อืม
นะเรียนไปทางดนตรีแล้วก็พยายาม
อืม
นะคะถ้ามีโอกาสพยายามไปหาคนที่แต่งเพลงเก่งๆ
อืม
คือเรียนนอกรอบ
ฝึกฝน
ฝึกฝนค่ะ
ค่ะ
เราอาจจะไปเป็นผู้ช่วยเขาทำนู่นทำนี่อะไรก็ได้
อืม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 
นะอย่างค
แต่ว่าถ้า อาจารย์คะ
รูสลานี่ก็แต่งเพลงเก่งมาก
ใช่
อ่า
ถ้าเขาอยากไปแบบถ้าเขาอยากมี YouTube ของตัวเองนี่จะเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
โอ้ทำเลย
เขาพยายามทำแล้วก็ออกไอเดีย
ทำเลย
อืม
ให้เขาหัดทำเลย
ครับ
อืมค่ะ
ให้เขาทำเลย
อืม
ผิดถูกให้เขาทำเลยเขาจะได้มี
ค่ะ
ใช่
ประสบการณ์เด็กคนนี้ต้องไปในลักษณะของดนตรีและ
ค่ะ
ครับ
ประสบการณ์
อืม
ปล่อยเขาเลยค่ะ นะคะเขาอยากทำ
ค่ะ
YouTube ก็ทำสิ
ทำเลย
ดีซะอีกสิเด็กไม่ได้เสียหายอะไรนี่
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
เออนั่นแหละเขาไปในแนวนี้แหละนะคะ
ค่ะ
อืม
มาศิลป์ศิลปะคนนี้เหรอให้ไปทำสวนเอากูวิ่งหนีอ้าวเลย
เออ
เอาไหมไม่เอาหรอก
ค่ะ
ใช่ไหม
ไม่เอา
คือเขาไม่
สมมุติพ่อแม่ตั้งร้านขายของชำให้มาเดินหยิบของชำฟักน้ำตาลปี๊บกูก็ไม่เอา
เออไปนั่ง
ชอบงานสบาย
ค่ะ
เดินไปไปนั่งเกากีตาร์
อ๋อ
ชอบอย่างนั้นน่ะ
น้องแนงน้องแนงน้องแนง
ค่ะ
เขาชอบงั้นแหละ
ให้เขาทำเต็มที่เลยแล้วออก
อืม
เขาไปแนวนี้
จริง
พ่อเขาเปิดร้านขายของเบ็ดเตล็ดทั่วไปเขาก็ไม่ชอบ
หยุด ครับ
ไม่ชอบค่ะไม่ทำ
ค่ะเขา ไม่เขา
เขา
เออ
ไม่ทำด้วย
ชอบอยู่ของเขาเงียบๆคิดของเขาไปเรื่อยๆ
อืม อืม
นะคะไม่ทำ
ค่ะ
อืม
ค่ะปล่อยเขา
อาจารย์คะอืม
ออก YouTube นี่แหละ
หนูขออนุญาตถาม
ให้เขาทำเลยออกไปเลย YouTube ทำไปเลย
ครับ
อืม
อืม
ผิดถูกว่าเอาสนุกสนานเฮฮาเขาไว้
ค่ะ อืม
พี่พัชนีเชื่อไหมผมสังเกตหลายทีแล้วผมไปนั่งดู
ค่ะ อืม
เพลงเพลงเดียวนะฮะ
เขาชอบ ร้องเพลงเขา ชอบร้องเพลงชอบเล่นกีตาร์อะไร
อ่า อ่า
ปล่อยให้เขาแสดงออก
พวกนี้ค่ะ
แค่เขาโชว์เลยฮะ
อืม
บางทีเพลงแค่เพลงเดียวนะฮะเปลี่ยนชีวิตได้เลย
อืม
มันดังแค่เพลงเดียวแล้วมันไปกันใหญ่เลย
อืม
ค่ะ
นะฮะ
ให้เขาทำเลย
ให้เขาทำเลยครับลองลองลองไปเรื่อยๆ
นะคะให้เขาทำเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
ให้เขาเก่งให้ได้
อาจารย์คะ
ครับ
อืม
หนูขออนุญาตถามอีกข้อหนึ่งค่ะคำถามหนึ่งเขาจะเขาเป็นเขากตัญญูบ้างไหมคะอาจารย์ <laughs> ลายมือเขานะคะ
เอาดูมือซ้าย
อืม
นะคะกตัญญูเป็นลูกคนเดียวป่ะ
เขาเป็น เขาเป็นคนโตมีสามคนค่ะเขาเป็นลูกชายคนโต
เอาขยายหน่อยแมว
อ๋อ
ค่ะ
เขาก็โอเคนี่นะคะแต่ว่าเอาลงหน่อยแมวลงหน่อย
อันนี้ไม่เห็นค่อยชัดเนาะไม่
ไม่เอาขึ้นขึ้นขึ้นขอโทษที
ค่ะ
ก็โอเคนะ นะคะ มองไม่ค่อยเห็นชัดนะคะมองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่
ค่ะ
นะคะ มองไม่ชัดค่ะ นะคะ
อืม
ตรงนี้ภาพมันไม่
เขาเป็นภูมิแพ้เปล่าเนี่ยทำไมเส้นเบอร์
เขา เหรอคะ
เป็นโรคประจำตัวเป็นภูมิแพ้มีโรคอะไรป่ะ
ตอนยังเด็กนะเป็นอยู่ค่ะแต่ว่า
อืม
เขาชอบเขาซ่อมรถค่ะเขา ชอบทำเป็นช่างซ่อมตอนที่อยู่บ้านนะคะเขา มือเขาจนมือลอกค่ะ
อืมอืม
อ๋อโอเคซ่อมรถแล้วเขาซ่อมไม่เหมือนธรรมดานะชอบดัดแปลง
จริงเลย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ลง
อืม
YouTube ซ่อมรถนะคะตอนนี้
เออเอาเลยดิเออ
อืม แล้วก็ปล่อยเขาสิเขาชอบอะไรอย่างเขาอย่างเงี้ย
เนี่ยโลกยุคนี้อะเป็นโลก
ค่ะ
เป็นอย่างเงี้ย
ของคนที่
มีศิลปะ
อืม
ใช่
โอเคถูกต้องแล้วค่ะโอเคนะคะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
นะ
ค่ะ
ครับ